ดีชาวบ้านเลยครับ
สวัสดีครับ เอ่อ ขอสวัสดีกับตังพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอ่อเทศบาลเมืองแม่แม่เหียะนะครับ วันนี้อ่าตังกับผมนะครับต้องขอ ขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีอ่าเมืองแม่ แม่เหียะนะครับที่ได้รับการต้อนรับจากคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลเม็งราย อำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายนะครับ มาดู เอ่อการบริหารงานของเทศบาลเมืองแม่เหียะนะครับ ซึ่งวันนี้มานั่งดูนะครับ โอ้ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งและเป็นอย่างสูงนะครับ ที่อ่าถือว่าทางเทศบาลท่านนะครับโชคดีที่มีท่านนายกที่มีวิสัยทัศน์และมีแนวทางในการพัฒนาเมืองนะครับอ่าแบบก้าวกระโดดเลยนะครับอ่าพ่อแม่พี่น้องก็คงจะได้ติดตามข่าวหรือดูการอ่าบริการของทางเทศบาลแม่เหียะของเฮานะครับอ่าของของท่านเนี่ยว่าอ่าการบริการเนี่ยของท่านน่ะดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยนะครับ วันนี้มาเห็นแนวทางนะครับเทศบาลตำบลเม็งรายเนี่ย ก็จะได้เป็นแนวทางแนวความคิดแล้วก็แกะเอ่อไปพัฒนานะครับเพราะมาเห็นว่า อ่าตีเทศบาลของท่านเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมาโดยพร้อมคณะทีมบริหารทีมทางท่านประธานสภาและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเม็งราย รวมถึงข้าราชการและก็พนักงานเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะครับ เพื่อมาดูการบริหารจัดการของเทศบาลเมืองแม่เหียะนะครับ วันนี้ผมอ่ามานั่งนะครับ ด้านข้างผมก็เป็นท่านปลัดนะครับ เดี๋ยวจะให้
ครับสวัสดีครับ
อ่าให้ทุกท่านได้ปะกับท่านปลัดตัวนะครับ ครับเชิญเลยครับ
ครับผม ก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ในเขตเทศบาลเมืองแม่เหียะทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับ ทาง คณะเทศบาลตำบลเม็งรายนะครับ ผมปลัดเทศบาลตำบลเม็งรายนะครับ ก็ได้ มาร่วมคณะนะครับศึกษาดูงาน เทศบาลเมืองแม่เหียะนะครับ ซึ่งก็ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ได้รับทราบข้อมูลนะครับต่างๆนะครับ ในการบริหารงานการบริหารจัดการองค์กร ในส่วนของเทศบาลนะครับ ซึ่ง ประสบความสำเร็จนะครับ และก็เป็นแบบอย่างนะครับที่ จะเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ให้กับองค์กรท้องถิ่นต่างๆนะครับ ก็จะได้นำความรู้นะครับ ที่ได้รับในวันนี้นะครับ เพื่อกลับไปปรับใช้นะครับ ให้กับ องค์กร ในเทศบาลตำบลเม็งรายของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาร่วมกันทุกฝ่ายนะครับ โดยนำโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลเม็งรายนะครับแล้วก็ทีมบริหารนะครับ ทาง สภาเทศบาลตำบลเม็งราย ตลอดจนพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะนะครับ แล้วก็คณะเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแม่เหียะทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ แล้วก็ได้ให้ข้อมูลที่มีประโยชน์อย่างยิ่งในการพัฒนาองค์กรนะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ